คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงจุดแข็งจุดอ่อน โอกาส และภาวะคุกคามตามหลัก SWOT Analysis ภาคพื้นดวงชะตา สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปดวงนะครับเราจะใช้
การวิเคราะห์
SWOT นะครับซึ่งย่อมาจาก Strength Weakness Opportunity และ Threat นะครับซึ่ง แปลเป็นภาษาไทยนะครับเรียกว่า จุดแข็งจุดอ่อน โอกาส และภาวะคุกคามนะครับซึ่ง ในแต่ละชุดนะครับเราก็จะเปิดไพ่กัน3ใบนะครับโดยใบแรกจะบ่งถึงเรื่องของสถานการณ์ ความเป็นไปในชีวิตของท่านนะครับ ในระยะเวลาต่างๆนะครับว่าท่านมีจุดแข็งอย่างไรนะครับ แล้วก็ คนที่มาเกี่ยวข้องนะครับหรือนิสัยที่ทำให้ท่านนะเกิดจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและภาวะคุกคาม มีใครมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเป็นนิสัยใจคอของท่านเองที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดการสนับสนุนสิ่งดีๆให้ท่านหรือว่าบั่นทอนนะครับความเป็นอยู่หรือความเป็นไปของท่านจากภาวะคุกคามหรือว่า จุดอ่อนของท่าน และ ไพ่ใบที่3นะครับจะเป็นบทสรุปนะครับและข้อเสนอแนะเพื่อหาทางป้องกันหลีกเลี่ยง ภาวะคุกคามหรือจุดอ่อนที่จะทำให้เกิดปัญหานะครับหรือว่าถ้าเรามีจุดแข็งอยู่แล้วก็จะเป็นบทสรุปว่าเราจะใช้จุดแข็งหรือโอกาสนั้นได้อย่างไรไพ่ชุดที่1นะครับจุดแข็งของ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับใบแรกเป็น The Magician นะครับ Magician นี่หมายถึงคนที่ใฝ่รู้ศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อเมื่อเรามีประสบการณ์มาสักระยะหนึ่งเราก็ต้องเข้าโรงเรียนเพื่อเรียนรู้นะครับกับ ถ้าโบราณก็เป็นผู้รู้นะครับเพื่อเราจะกำหนดกรอบว่าสิ่งที่เราจะถนัดนั้นถนัดในเรื่องอะไรนะครับเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไหนนะครับ ทุกคนคงไม่ได้เชี่ยวชาญในทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องไปมองดูนะครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรเป็นหลักของเรานะครับเป็นหลักเป็นฐานเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตทำงานต่อไปนะครับเมื่อท่านได้ไพ่ The Magician นี้ จะหมายถึงนะครับความใฝ่รู้ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปประกอบอาชีพ ไปใช้ในการทำงานและก็จะประสบความสำเร็จนะครับสามารถที่จะ มีพลังงานต่างๆออกมาจากตัวท่านนะครับถ้าเราดูในรูปนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีสายฟ้าเกิดขึ้นนะครับ ในไพ่นะครับแสดงว่านะครับ ท่านก็จะมีพลังงานในการ ทำสิ่งต่างๆทั้งการเรียนรู้ทั้งการ ปฏิบัตินะครับท่านสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจนะครับแล้วก็ด้วย ความที่ท่านเห็นรู้จริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างซึ่งเป็นจุดแข็งของ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่ใบที่2นะครับ จุดแข็งของท่านนะครับบุคคลนะครับหรือว่าลักษณะนิสัยนะครับที่สนับสนุนนะครับให้ท่าน รักการเรียนรู้นะครับก็คือไพ่ Page of Wands นะครับหรือว่าเด็กถือไม้เท้านะครับเราก็จะเห็นนะครับมีเด็กคนหนึ่งนะครับยืนอยู่นะครับแล้วก็เงี่ยหูฟังนะครับมีนกร้องอยู่ข้างบนนะครับก็แสดงถึงว่านะครับการเปิดหูเปิดตาเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะรับข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับข้อมูลข่าวสารเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมีมากมายเราเองจะต้องเลือกข้อมูลดีๆนะครับสิ่งดีๆเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็เอาไปย่อยเอาไปทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ลงมือทำลงมือปฏิบัตินั่นก็เป็นโอกาสนะครับนั่นก็เป็นจุดแข็งของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับซึ่งสามารถที่จะหาความรู้หน้าที่ต่างๆได้ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าการเรียนรู้ในห้องเรียนการเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตหรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตต่างๆเหล่านี้ก็มีประสบการณ์ได้อย่างมากมายนะครับเราจะเห็นนะครับนก 2-3 ตัวอยู่บนกิ่งไม้นะครับก็คุยกันนะครับถ้าโชคดีเราสามารถที่จะเข้าใจภาษาหรือว่าฟังเสียงนกร้องนั้นก็จะทำให้นอกจากเรื่องของความรู้แล้วก็จะทำให้จิตใจเราเบิกบานสามารถที่จะไปต่อโดย เราสามารถที่จะเดินทางในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จากจุดแข็งของเรานั่นเองไพ่ใบที่3ของท่านนะครับก็จะเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะครับซึ่งเราจะเห็นนะครับมี ความเบิกบานบันเทิงรื่นเริงใจนะครับมีการคบหาสมาคม ข้อแนะนำก็คือว่าให้ท่านนะครับออกไปเรียนรู้นะครับพบปะผู้คนนะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับสามารถที่เป็นครูเราได้หรือว่า บางท่านก็อาจจะเข้าไปในห้องเรียนนะครับเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆแต่ปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบัน ยุค New Normal ในการไปเรียนในคลาสต่างๆก็อาจจะมีความขลุกขลักบ้างนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เรียนรู้ในสื่อออนไลน์นะครับหรือว่าใน พูดคุยกับผู้คนนะครับไม่จำเป็นต้องเจอตัวก็ได้นะครับ คุยกันทางเฟซทางไลน์ทางโทรศัพท์เราก็จะได้ข้อมูลมากมายมหาศาลนะครับแล้วก็จะทำให้ เราเจริญเติบโตนะครับ มีเพื่อนคอยช่วยเหลือเจริญเติบโตไปด้วยกันช่วยเหลือกันนะครับเราจะเห็นว่ามีความมั่นคงนะครับในด้านตำแหน่งในด้านการงานในด้านสิ่งต่างๆนะครับจากที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับเราก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงความปึกแผ่นอยู่ที่ไหนก็สามารถอยู่ได้นานๆทำงานที่ไหนก็สามารถที่จะ ทำอยู่ได้นานๆนะครับเป็นลักษณะของ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ชุดที่2นะครับเป็นจุดอ่อนนะครับที่ ทำให้ชีวิตของ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับจริงๆไพ่ มี2ลักษณะคือมีลักษณะทั้งดีและเสียนะครับเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งจุดอ่อนแล้วก็เลือกนะครับจุดอ่อนนะครับหรือข้อเสียของ ตัวไพ่มาอ่านนะครับ ไพ่ชุดนี้นะครับใบแรกท่านได้ The Empress นะครับ The Empress เนี่ย เมื่อมาอยู่ที่จุดอ่อนนะครับก็จะส่งเสริม ให้นะครับทำให้ท่านมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับบางคนก็ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะ มีลูกยากนะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกันนะครับก็ มีโอกาสมีบุตรยากนะครับรวมถึงว่านะครับเวลาทำสิ่งต่างๆมัก ไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับบางครั้งเนี่ย ก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับทำให้เรามีความวิตกกังวลหรือว่ามีอุปสรรคนะครับรวมถึง การคบหาคบค้าสมาคมต่างๆทำอาจจะ คนบางคนนะครับอาจจะเป็นอุปสรรคในการเจริญก้าวหน้าของเรานะครับ ท่านที่ได้ไพ่ The Empress เนี่ยก็จะบ่งถึงว่าการทำโครงการต่างๆนะครับจะมีการสะดุดนะครับบางคนเขาทำไปได้ ราบรื่นนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของท่านคือเวลาทำอะไรไปสักระยะหนึ่งนะครับความอดทนนะครับหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามาประดังประเดเข้ามาทำให้งานต่างๆมีโอกาสที่หยุดกลางคันได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของท่านนะครับ บางครั้งนะครับท่านจะเกิด การหยุดชะงักของความคิดสร้างสรรค์นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับบางทีเราคิดงานบางที คิดได้น่าจะ ถึงจุดที่น่าจะนำไปใช้ได้บางที มันเกิดหยุดชะงักไปทำให้ท่าน ไปได้ไม่ถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะต้องหาคนร่วมคิดนะครับหาคนร่วมทำด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยคิดเองคนเดียวก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องหาเพื่อนที่ช่วยคิด ไพ่ไปที่2ในเรื่องของจุดอ่อนนะครับของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อย่างหนึ่งนะ ท่านได้ไพ่ King of Swords นะครับหรือว่า พระราชาถือดาบตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของท่านมีความมั่นใจตัวเองมากเกินไปเคร่งในระเบียบแบบแผนมากเกินไปนะครับหรือว่า เอาข้อมูลเก่าๆมายึดติดมากเกินไปนะครับไม่ได้มอง ภาพกว้างนะครับแล้วก็เอาใช้แนวคิดเก่าๆนะครับติด อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับทำให้บางที ความเปลี่ยนแปลงในโลกนั้นมีมากมายเปลี่ยนทุกวันนะครับถ้าเรายังนั่งอยู่นิ่งๆนะครับไม่ศึกษาไม่สนใจอะไรเลยนะครับเราก็จะถือว่าเราจะล้าหลังหรือถอยหลังลงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้จุดแข็งของท่านมีความใฝ่รู้อยู่แล้วนะครับก็พยายามใช้จุดนั้นมาแก้ในเรื่องของการยึดติดหรือว่าการที่ เรา ไม่เคลื่อนที่ไปไหนตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ คนที่เกิดวันอาทิตย์และเป็นหัวหน้าหน่วยงานหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับว่าการที่เรายึดติดกับแนวคิดบางอย่างนะครับเปลี่ยนแปลงยากตรงนี้อาจจะเป็นจุดอ่อน ที่ทำให้หลายๆคนไม่อยากเข้าใกล้ท่านนะครับไม่อยากจะสูงสิงไม่อยากจะวุ่นวาย เป็น สิ่งที่จะบั่นทอนความสำเร็จท่านได้ แนวทางในการแก้ไขจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนหลายๆอย่างนะครับเราจำเป็นต้องตัดใจนะครับ ท่านได้ไพ่ Ace of Swords นะครับไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะ ปกติดาบจะหมายถึงอุปสรรคนะครับแต่ว่าถ้าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะหมายถึงชัยชนะนะครับความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจะมีความสำเร็จเอาชนะจุดอ่อนของท่านได้นะครับเมื่อเอาชนะจุดอ่อนของท่านได้ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านตั้งหวังนะครับอยู่ที่จิตใจท่านนะครับถ้าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับ ที่มารออยู่ตรงหน้านะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงอะไรนะครับใช้ดาบของเราเนี่ยนะครับฟันฝ่าอุปสรรคแม้อุปสรรคจะเป็นลูกไฟต่างๆครับถ้าท่านมั่นใจนะครับถ้าท่านพร้อมนะครับที่จะลุย ท่านจะประสบความสำเร็จกำจัดจุดอ่อนที่ท่านมีนะครับเสริมจุดแข็งที่ท่านมีอยู่นะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับจะ ได้ชัยชนะในที่สุดชุดที่3นะครับเป็น โอกาสนะครับ ใบแรกเป็น The Emperor นะครับโอกาสของท่านมีอยู่มากมายนะครับไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใน ไพ่ทั้งหมด78ใบนะครับถือว่าเป็นหัวหน้าใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสท่านจะสามารถที่จะเป็นผู้นำทัพนะครับหรือว่าเป็นผู้บริหารนะครับขององค์กรนะครับหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับกิจการใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีโอกาสนะที่จะไต่เต้าแล้วก็สามารถที่จะขยายกิจการท่าน ได้ อย่างมากมายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้ติดต่อกับคนในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้โอกาสนี้ให้ดีนะครับท่านอาจจะมีเพื่อนในต่างประเทศนะครับ คู่ธุรกิจนะครับท่านจะอยู่ต่างประเทศนะครับท่านสามารถที่จะฝึกนะครับภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างๆครับจะช่วยส่งเสริมให้ท่านติดต่อกับชาวต่างประเทศได้ดีและเขาจะสนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับไพ่ The Emperor เนี่ยถือว่า สามารถที่จะสำเร็จนะครับฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่างเป็นหัวหน้าเป็นแถวหน้าของ ทุกงานเลยก็ว่าได้ ไพ่ใบที่2นะครับก็คือ Page of Swords นะครับ เป็นเด็กถือดาบนะครับ เป็นบุคคลที่สนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ กิจการต่างๆที่ท่านทำนะครับก็ อาจจะคบคนมากมายนะครับคนที่มีลักษณะ Page of Swords นะฮะก็คือเป็นเด็กใหม่ๆนะครับที่มีความคิดที่จะพัฒนางานนะครับแต่อาจจะติดแต่ใจร้อนหรือว่า ทำอะไรเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับท่านก็ ใช้นะครับบุคคลเหล่านี้นะครับเขาจะสามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารได้ดีนะครับแล้วก็นำไปทำนะครับแต่อาจจะไม่เรียบร้อยนักนะครับท่านอาจจะต้องคอยเก็บงานคอยสอนงานอยู่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องวิตกมากนะครับก็เขาจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จนะครับได้ในที่สุดนะครับแต่ว่าท่านต้องควบคุมกำกับติดตามงานสักนิดหนึ่งนะครับอย่าปล่อยงานไปให้เขาทำคนเดียวแล้ว ลุยไปเรื่อยๆแล้วเรามาดูตอนหลังนะครับค่อยๆ ดูเอาใจใส่ตั้งแต่ระยะแรกระยะกลางนะครับแล้วก็จน สุดท้ายงานสำเร็จนั้นจะดีกว่านะครับเพราะว่างานต่างๆนะครับจะต้อง ได้รับนะครับการดูแลที่ดีนะครับเพราะว่า บริวารที่ลักษณะที่สนับสนุนท่านจะทำอะไรไม่ค่อยละเอียดนักนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็จะไปทำงานใหม่คือถ้าทำนะเขาทำได้งานจำนวนมากกว่าคนอื่นนะครับแต่รายละเอียดต่างๆเขาอาจจะเก็บงานไม่ได้ละเอียดหน้าที่ของท่านก็คือต้องสอนงานแล้วก็ตามงานดีๆนะครับเพื่องานต่างๆก็จะได้สนับสนุนท่านนะครับจะได้สำเร็จนะครับในการที่จะสู่ตำแหน่งผู้บริหารนะครับหรือว่าเจ้าของกิจการที่ ประสบความสำเร็จ ไพ่ใบที่3นะครับเกี่ยวกับโอกาสนะครับเป็นข้อแนะนำหรือใบสรุปนะครับก็ท่านได้ 6 ไม้เท้านะครับซึ่งบอกถึงว่านะครับก็ทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า มี การติดต่อสื่อสารนะครับ มีผู้ชายยืนอยู่นะครับแล้วก็มีนกบินมาเข้าใกล้นะครับแล้วก็ให้อาหารนกนะครับมีไม้อยู่นะครับตรงนี้ก็บ่งถึงว่านะครับ ท่านนะครับจะเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะครับแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับรวมถึงการที่ยืนที่บ่งบอกว่าตัวเองได้รับชัยชนะนะครับมีท้องฟ้าที่สดใสสวยงามนะครับมันก็บ่งว่าโอกาสที่ดีนะครับอยู่ ใกล้ตัวท่านแล้วนะครับอยู่ที่ ตัวท่านจะคอยคว้านะครับหา ทั้งความรู้ความสามารถรวมถึงงานต่างๆที่มาอยู่แล้วขอให้ไขว่คว้าให้ถูกนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงนะครับมี คนที่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือนะครับหรือว่ามี ข้อมูลข่าวสารนะครับที่ท่านจะได้รับอีกมากมายนะครับรวมทั้งข้อมูลดีๆท่านก็จะได้ คนดีๆเข้ามาใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะได้ ช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วจะประสบความสำเร็จในที่สุดที่4นะครับเป็นภาวะคุกคามนะครับ
ไพ่ชุด
ใบที่1นะครับเป็น High Priestess นะครับ ก็เป็นภาวะคุกคามสิ่งหนึ่งนะครับคือ ในภาพนะครับท่านจะเห็นนะครับว่า เป็น ราชินีพระจันทร์นะครับ มองดูที่หน้าก็มองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็พยายามที่จะดูแลนะครับเอาใจใส่นะครับเด็กที่อยู่นะครับ ในเบาะนะครับตรงนี้ก็ เปิดหนังสือดูนะครับหนังสือนั้นนะครับเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากมายมหาศาลนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาก็คือว่าหนังสือนั้นเราไม่แน่ใจนะครับว่าเธออ่านได้ถูกต้องหรือเข้าใจหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่า อาจจะมี การยึดติดนะครับ ในความรู้บางอย่างครับอาจจะเป็นความรู้หนึ่งที่ไม่ทันสมัยนะครับหรือเป็นความเชื่อที่ไม่ตรงจุดนะครับหรือเกิดการเข้าใจผิดนะครับทำให้ สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้นะครับว่า ราชินีพระจันทร์นะครับจะแสดงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมากน้อยแค่ไหนนะครับตามรูปนี้นะครับมี เสาอยู่ทั้งสองต้นนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมีด้านหลังเป็นพระจันทร์นะครับพระจันทร์ก็ ยังไม่กระจ่างชัดนะครับบ่งถึงว่าจิตใจนะครับ ที่ คิดนะครับหรือว่าการวางแผนนะครับอาจจะยังไม่ชัดเจน นะจุดนี้ถือว่านะครับ เป็นภาวะคุกคามเวลาเราทำอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับหรือมีข้อมูลที่เข้ามาผิดๆทำให้เรา ตัดสินใจ ที่เบี่ยงเบนออกไปนะครับหรือตัดสินใจผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คุกคามให้ อนาคตของเรา เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ 1 องค์ความรู้นะครับ 2 ความรู้สึกนึกคิดนะครับต่อสถานการณ์ต่างๆที่เป็นไปนะครับต้อง ให้ตรงกับสถานการณ์ที่เป็นจริง ไพ่ใบที่2นะครับเป็น Queen of Pentacles นะครับหรือว่าราชินีถือเหรียญนะครับก็จะเห็นนะครับเป็นผู้หญิงนะครับที่นั่ง บางทีก็นั่งขมวดคิ้วนะครับอาจจะ คิดมากนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ คือถ้าเราวางแผนเงินทองดีนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้อาจจะไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับอันนี้ก็ สิ่งที่ภาวะคุกคามนะครับที่เราเห็นนะครับที่ลักษณะนิสัยหรือว่าคนที่เข้ามาใกล้ชิดของเราบางครั้งเนี่ยก็จะหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองมากเกินไปนะครับทำให้ สิ่งต่างๆครับแทนที่จะ คิดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วใช้เงินไปอย่างเหมาะสมนะครับบางครั้งเนี่ย แทนที่จะให้เงินไปนะครับเพื่อสร้างผลงาน เงินที่ได้ก็จะ ได้อย่างมากตามที่ท่านหวังนะครับแต่อันนี้ ลักษณะ ประหยัดมัธยัสถ์มากเกินไปนะครับทำให้ เงินที่จะไปสร้างงานหรือว่า ทำให้เกิดความรู้ต่างๆนะครับอาจจะน้อยลงกว่าที่คาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงนะครับว่าบางครั้งเงินเราจะจำเป็นต้องใช้นะครับเราก็ต้องใช้นะครับไม่เก็บกักมากจนเกินไปนะครับให้ดู ให้สมเหตุสมผลนะครับเพื่อว่าเมื่อถ้าเราให้น้อยไปผลงานก็ไม่ได้นะครับหรือว่า ไม่ได้ป้องกันนะครับบางคน ลักษณะคล้ายๆกับเราไม่ได้ซื้อประกันไว้นะครับพอถึงเวลาเกิดอุทกภัยนะครับหรือว่าพยันตรายต่างๆนะครับก็เราก็ไม่มีตัวมาสำรองตรงนี้นะครับทำให้เกิดปัญหาเกิดวิกฤตเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักวางแผนนะครับรู้จักใช้เงินให้ถูกจังหวะและก็ถูกจำนวนก็จะส่งผลให้เมื่อท่านเจอภาวะวิกฤตภาวะคุกคามก็สามารถรอดพ้นภาวะวิกฤตต่างๆนั้นได้ ไพ่ใบที่3นะครับเป็น3เหรียญนะครับเป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับเรื่องของ ภาวะคุกคามนะครับ เหมือนที่ได้ว่ามานะครับเราเองจะต้องสำรองเงินส่วนหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันนะครับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นนะครับความเสี่ยงต่างๆนะครับทำให้เราสูญเสียเรื่องเงินทองนะครับหรือว่าสูญเสียเรื่องตำแหน่งงานนะครับหรือมีปัญหา ต่างๆเกิดขึ้นนะครับถ้าเรามีเงินสำรองนะครับหรือว่าการ ทำประกันต่างๆไว้นะครับตรงนี้เมื่อเราได้เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เมื่อสิ่งต่างๆเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะอดทนรอวันที่เราจะก้าวต่อไปได้นะครับโดยเรามีสิ่งที่สำรองไว้เบื้องต้นนะตรงนี้ก็จะทำให้เราก้าวพ้นผ่านอุปสรรคแล้วก็จะ สามารถที่จะ กลับมายืน เป็นปกติและสามารถต่อยอดสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ต่อไป